ทักทายสบายดีทุกคนพบกับสองมาซันคนหากินป้าเขาป่าเขาดงกับเขาทุกคนห้าล้อห้ากินมาเพื่อนกำลังหอดบอลเมื่อยขนาดทุกคนย่งางมาพอดีประมาณเกือบสักโมงหนึ่งเลยจังหอดแต่ม okay, าซันจะไปเบิง่งต้นมังใหม่ไอ้ต้นหะมักสมัดนะเพราะว่ามันชุกเลยมาซันมามาซันไปทำไอ้ลูกพี่ในบ้าน กันาเจ้นี่เป็นว่ามันชุกเล้วน่ะบสมัส่วนเป็นมาเป็นปริมาส่วนคาวีเป็นไหนมาก็เลยมาปลริเอาเแห่อโอกาสน้ำแล้กิไกรรไปทุกคนไปหาหลอเบิ้งไหา มาใส่กับต่อเลยคนเด้ยเขาแล้วเลยมาใส่กับมาเลาะใส่กับเลยครัเลาะตายตาเลยเนี่ย เรามานดูน้ำกันกนะทุกคน ไกลลงเขียนอนมัน mm. ลงเขียนนี่ไม่ไม่ไม่ไนะ mm. ก,ก่มันลงเขียแล้กคน จะเป็นอาจจะเป็นไก่ตัวที่มันตื่นตื่นเบาชัน้นตอนตอนตอนเด็เบาชั้นเข้ามาไก่ฟูอ thì không Ủa nhắn không có เคียไม่ไหมกไหมเคียไม่ไหมยัมมยยมมยยงนะบอะฉันมาได้มา,าี้เพรบอฉันขึนไปแล้วนอเดี๋ยวรอสากัดกันทุกคนรอสายกัดกันจะทำไหม thay rồi nhớ mình 塞了了。 ลงเต็มเลยนี่ขนานดะทุกคนหัวใหญ่ขนาดนีมิน,นนะมินมินแล้มวมันขามทางนะ เพืนนี่ก็ไปนี่ทางเลยทุกคนนี่เที่ยวนะน,นี่ทางไปน,นี่ทุกคนอันนี้เหวเลยมินโทนนะอือ หลอกินตามหัวม่าทุกคนอ่ออามินมินโตนเลยนะมันขามหองทุกคนพูดนะฟังมันขามมาไนทุกคนนี่ขึ้นนี่ขึ้นล่องตลอดทุกคน ขไปขึ feet, ้นไปบนทุกคนขึ้นไปทางผมนะบืนมันเบือนมันเดินบืนชันเ่ยนะว่ามันบืนมินโอ้ยใหญ่ขนาดนะทุกคนเลยเดี๋ยวบ่าวชันจะมาพกบางทีบ่าวชันจะมานั่งดักทางมันนะอืมใหญ่ขนาดนะทุกคนเลยขามไปขามมาบอยว้าเลยทุกคน นี่นะโอ้โหต้เป,เป็นทางนยทุกคนอืมอือไอก็น่าทุกคน,นมินตัวเนี่ยชั้นกับขึ้นมานังปีอะไรทุกคนนี่ก็เป็นเวลาหาหมูนังดักต่องต่างแหละไอ้ นั่งรักทางมันขามมาทางมันอยู่ทางทางหน้าทุนมันหกขนาดนะทางบอลบาสังนังประมาณสามเมตรนะทุกคนมันไม่มีบอลผูกมันมีแต่กอไม่ชอดมันปลูกเปี๊ยก็ได้ลูกอู๋ได้นะทุกคนบาซังเรื่มันนักมันมันนังไอ้มาัดเปี๊ยหมดอยู่ประมาณสัก បិទហាងនេះប៉ុណ្ណោះ3ម៉ែត្រកួបាយសានដែរមកជួងទៅបរិយាកាសយ៉ាងម្ល៉េះអូយ៉ាន់ດີទៅពួក นี่ก็เป็นคืนแหละนี่ก็เป็นมือแหละของบาวสันขอบาหลังจากหลอดตีบาบาซันไปมาโดนประมาณตอนไหนบาซันมันจะไปหลอกบุญมังม่นะแต่มันบาซันบาวสันใส่กลับเลยกับดีบมันคำนะอางุงอางุงกลัวเลยกะเลยมาพอทางมินขามหัวนะทุกคนเลยมัดเปรีักเลยมานมามันกะ nông năm gần được một lẻ chỉ ăn mà Nè subscribe cho มิดนะหมาหมาอาจากัสิไดลงนะลงแลวก็สิไดล้อาตตาแนวหนังประมาณสองสมอมงสามสีงนะทุกคนมิดอาาหนังรับทงเวียนมานะก็สิไดลงในทุกคนไปหาล้อไตตาจับกบกลางทุกคนน ให้เงี้ยนะตีเงี้มันอ้ทุกคนเลย สันอบับเบดนาอายุตว่าอะไรด้ๆยคนเย็นอันเนี้ยุบันอันนี้อ๋ออ๋เปิดด้วยนเนี้ยวีนคนใหญ่ขนาดคิด็นคนบางคนนะทุกคน,น ปรมากกินนะนี Alors, ่ยปูยืนปูอยู่ในผู้ในบ้านตัวใหญ่นะคนบังดีงามปย่าเป๊ะเราทำจับมาของยานมีในธรรมก็มีีในเดี๋ยวค่ะอืมอะไรดีเดีย chi đúng rồi, chi đúng cua này đàn nhăng lên đàn pho pha ta nặng quá chén mùng bay này gì này thôi này ไปไอมองเขาอยู่แล้ว,แลวกแี่ปหารายําำลับนะทุกคนรายําำลับแล้วกปาอยู่เว็ดกินนะก็เข,า,ขามาเขามาตัวเดียวบ้านซันบริยิ่่อนนะเห็นบรินซันก่อน mình gìn ở ngan săn ong mã Bọn bảo lo săn ở mình mình hên bò săn còn này để bụi nhịn xong, tay thiếu quân không ha cặp ai yêu hít いいしょっぱさないな。 material ណាមងនេះញ៉ាំមែនតែចាំចែកឲ្យដល់ទៅពួកអ្នក เราจะจบเลยนอน,มน,น,น,นเมื่อ,อมมคืนกะบุญอาบบ่อมะนะทุกคนลืมประพรมลืมพรมเมื่อคืนดังไฟจนจูไฟพุ่งขึ้นเมื่อคืน,น มีคนนอนอย,ยู่มมันอนอ๋อ,อพอมาเนี่ยอ๋อมันใส่ผ้กมันใส่ได้องนะทุกคน ไม่ใช่ข้ามันกระห้องแต่นคนเอามานอนนะหนึ่งเข่าวดูได้ งหไแค่ใจจาไตัว้ชดซือนอนเมื่อคืนเงยเย็นเย็นจนสิบชันบ่นคืนนีบาซันนอนนานบาซันบอดดิวห่มไปนักดังไปจนจูกับเป đang vậy cái cấp u trên trụ này nữa. cấp u này thì cái nào cứ cào ăn dền nằm mò một lộn cào không đang khỉnh ไปเปยหลอกอะไระยางบดขึ้นบดขึนนน้นนี่ครจนเตียงคืนนะทุกคนพอพ่ตามีกระแพนงป่ายหอกับพวกไม่สอันนี้กเขาตัวเดียว ไปปี่นแหละเนะทุกคนปีงอ้กระเป๋าบกบนั่นแหละกินกับเขาจับมดเลยใ้กระปูปันไล่ทำหมดเจับปูหินมีตัวใหญ่น้องละซามชีตัวแต่บาซันหมดเจับนะ,ะขอบคุณสำหรับ การติดตามรับชมนะทุกคนปาร์ซันก,กับสิเดย์จบาคิปร่มเงงสนิย์เอาไว้พอกันคิปหน้านนะทุกคน